สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา
ครับ
เกี่ยวกับความรัก ความแค้น แล้วก็เรื่องของมนต์ดำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ชื่อเรื่องก็คือพิธีสาปส่งรักสามเส้าค่ะ
ฟังชื่อก็น่าสนใจละครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เขาว่ามาจากประสบการณ์จริงที่เล่าต่อๆกันมานะคะ
ครับ
เราจะลองมาตามติดเรื่องนี้กันดูว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง เหตุการณ์จริงที่เขาเล่ามาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
แล้วคือบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยเขาว่ากันว่ามันน่าขนลุกมาก ถึงขั้นที่ว่าคำสาปในเรื่องเนี่ยไม่มีใครหนีพ้นได้เลยนะคะ
โหฟังดูแรงเหมือนกันนะครับ เรื่องเล่าแนวๆนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะพาเราไปสำรวจอารมณ์แบบสุดขั้วของคนเราเลยนะครับ
ใช่ใช่
ความรัก ความหึง ความแค้น พอมันไปถึงจุดพีคมากๆ บางทีมันก็เหมือนมีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยว
นั่นสิคะ
วันนี้เราก็จะมาตามเรื่องนี้กันแหละครับว่าเขาเล่าว่ายังไงกันบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องเลยนะคะ ตัวละครหลักๆ ก็จะมีแอนเป็นผู้หญิงทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแฟนชื่อเอกคบกันมาหลายปีแล้ว ความสัมพันธ์ก็ดูเหมือนจะดีนะคะ
อืม เหมือนจะดี
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเอกเนี่ยเขามีความลับอยู่ คือเขายังเคลียร์กับแฟนเก่าชื่อเมย์ไม่ขาดนะคะ
อ้าว เป็นงั้นไป
ใช่ค่ะ เรื่องมันก็เลยกลายเป็นรักสามเส้าแบบซับซ้อนๆหน่อย เอกเองก็ดูเหมือนจะลังเลแบบเลือกไม่ได้
ครับผม
สุดท้ายความลับมันก็แตกจนได้ค่ะ แอนจับได้ว่าเอกยังแอบไปหาเมย์อยู่ลับหลัง
อือหือ
จุดนี้แหละค่ะที่เปลี่ยนทุกอย่างเลย ความรู้สึกรักที่แอนเคยมีให้เอกมันแบบพลิกเลย กลายเป็นความโกรธความแค้นมากๆ
เข้าใจได้เลยครับ
แล้วความคิดที่แบบเอาคืนแก้แค้นมันก็เริ่มเข้ามาในหัวแอนแล้วค่ะ
ครับ ในเรื่องเล่าแบบนี้เนี่ยไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดจากการโดนหักหลังนี่แหละ
ค่ะ
มันมักจะเป็นตัวจุดชนวนสำคัญเลยที่ทำให้ตัวละครตัดสินใจทำอะไรที่มันอาจจะดูแรงๆ หรือผิดปกติไปเลย
ใช่เลยค่ะ พอความแค้นมันสุมอกมากๆ แอนก็เลยตัดสินใจแน่วแน่เลยว่าจะต้องเอาคืนให้ได้ ทีนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
เหมือนมากระซิบแนะนำบอกว่ามีหมอทำคุณไสยเก่งๆ อยู่ที่ต่างจังหวัด
อ๋อ มีคนแนะนำ
ใช่ค่ะ บอกว่าหมอคนนี้เก่งมาก เรื่องทำให้คนเลิกกันทำให้รักกันไม่ได้ แอนก็เลยแบบไม่คิดนานเลยค่ะ เดินทางไปหาเลย
ไปเลยเหรอ
ค่ะไปเลยค่ะ พอไปถึงนะคะ สิ่งที่เจอคือเป็นบ้านไม้เก่าๆ ดูทรุดโทรมหน่อย ตั้งอยู่ค่อนข้างแบบห่างจากบ้านอื่น
ครับนึกภาพตามเลย
บรรยากาศรอบๆ ก็วังเวงเวงน่ากลัว แล้วก็มีเสียงหมาเห่าหอนแบบโหยหวนตลอด
โห บรรยากาศให้มาก
ใช่ค่ะ พอเจอหมอคุณไสยก็เป็นชายแก่รูปร่างผอมๆ ผิวคล้ำๆหน่อย แล้วตานี่แดงก่ำเลยค่ะ เหมือนคนไม่ได้นอน
อืม ลักษณะดูขลังเหมือนกันนะ
หมอเขาก็นั่งฟังเรื่องของแอนเงียบๆนะคะ จนจบแล้วก็พยักหน้าช้าๆ พูดเสียงเรียบๆว่า ถ้าอยากได้ก็ต้องแลก
มาแล้วคำพูดแบบนี้
ใช่ค่ะ ของที่ต้องใช้ในพิธีนะคะ ก็มีรูปถ่ายของเอก
ครับ
เส้นผม เศษเล็บ เสื้อผ้าที่เอกเคยใส่
ของใช้ส่วนตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงของบางอย่างที่เมย์เคยใช้ร่วมกับเอกด้วย
อือหือ ครบเลย การใช้ของส่วนตัวพวกนี้นี่เป็นอะไรที่เจอบ่อยนะครับ ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์
จริงเหรอคะ
ครับ มันเป็นความเชื่อพื้นฐานเลยว่า ของพวกนี้มันเชื่อมโยงถึงตัวเจ้าของได้ ใช้เป็นสื่อในการส่งผลอะไรบางอย่าง
อ๋อค่ะ พอเตรียมของครบนะคะ ก็นัดวันทำพิธีกันเลย ซึ่งไปตรงกับคืนเดือนดับพอดี
คืนเดือนดับด้วย
ใช่ค่ะ คืนนั้นนี่แบบบรรยากาศรอบบ้านหมอคุณใสเงียบ เงียบผิดปกติเลย มีแค่เสียงแมลงกลางคืนดังระงมไปหมด
ครับ
หมอคุณใสก็เริ่มพิธีเลยค่ะ ก่อกองไฟเล็กๆ กลางลานดินหน้าบ้าน จุดเทียนสีดำสนิทสามเล่ม ปักไว้รอบ
เทียนดำสามเล่ม
ๆ แล้วก็เอาของใช้ของเอกกับเมย์ที่แอนเอามาใส่ลงไปในหม้อดินเผาค่ะ
ครับผม
จากนั้นหมอก็เริ่มท่องคาถา เป็นภาษาแปลกๆ ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แอนบอกว่าไม่เข้าใจเลยสักคำ
ภาษาโบราณ
ใช่ค่ะ เสียงสวดมันจะต่ำๆ ทุ้มๆ ลากยาวๆ ฟังแล้วขนลุกเหมือนกัน แล้วมีบางช่วงที่หมอเขาใช้มีด กรีดเอาเลือดไก่สดๆ หยดลงไปในหม้อดินด้วย
เริ่มมีเลือดเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ค่ะ แล้วช่วงนี้ล่ะค่ะที่เริ่มมีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้น
ยังไงครับ
แอนเล่าว่าตอนที่หมอกำลังสวดอยู่นั้นนะคะท่ามกลางความเงียบ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงหัวเราะเบาๆ
ฮะ
เสียงมันแหลมๆ เย็นๆ ลอยมาตามลมเลย ทั้งๆที่ตรงนั้นมีแค่แอนกับหมอคุณใสสองคนเองนะ
โห น่ากลัวนะนั่น
บรรยากาศตอนนั้นมันเลยแบบทั้งอึดอัดทั้งน่ากลัวกลิ่นคาวเลือดก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แอนบอกว่ารู้สึกเวียนหัว คล้ายๆ จะเห็นเงาดำๆตะคุ่มทุ่มหลายเงาเลยแบบเคลื่อนไหวอยู่ตรงรั้วบ้าน
อือหือ ประสาทสัมผัสเริ่มรับรู้สิ่งผิดปกติแล้ว
ใช่ค่ะ
องค์ประกอบพวกนี้ คืนเดือนดับ เทียนดำคาถาแปลกๆ เลือด กลิ่น เสียงภาพหลอน
ค่ะ
มันเป็นสูตรสำเร็จเลยนะ ในการสร้างบรรยากาศเรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับพิธีกรรมมืด
ใช่
มันค่อยๆ บิวความกลัวความตึงเครียด
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงที่เข้มข้นสุดๆของพิธีแล้วค่ะ หมอคุณสายหยุดสวดแป๊บหนึ่งแล้วก็พูดเสียงดังขึ้นกว่าเดิม ประกาศก้องเลยว่า
ครับ
นับจากนี้ไป พวกมันจะไม่มีวันได้รักกันอีกต่อไป มีแต่ความเจ็บปวดทรมานไปจนกว่าจะตายจากกัน
โห คำประกาศแรงมาก
พอสิ้นเสียงประกาศนะคะ หมอก็หยิบเข็มยาวๆมาหลายเล่มเลย แล้วก็บรรจงปักลงไปบนหุ่นดินเหนียวสองตัวที่ปั้นเป็นรูปคล้ายๆชายหญิงวางคู่กันอยู่
ปักลงบนหุ่น
ใช่ค่ะ แล้ววินาทีที่เข็มปักลงไปนั่นแหละค่ะ เรื่องแปลกๆ เหนือธรรมชาติก็เกิดขึ้นแบบรุนแรงเลย
ครับ
เทียนดำสามเล่มอยู่ดีๆ ก็เปลวไฟก็สั่นไหว กระพือแรงมาก เหมือนมีลมพัด ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีลมเลยนะคะ
อืม
แล้วจากนั้นก็มีลมจริง ๆ พัดเข้ามาในบ้าน แรงมากจนประตูหน้าต่างไม้เก่าๆ สั่นเสียงดังโครมครามไปหมดเลย
เหตุการณ์เริ่มรุนแรงขึ้น
แต่ที่ทำให้แอนแทบช็อกเลยนะคะ คือภาพที่เห็นกับตาตัวเองชัดๆเลย ในเงาสลัวๆข้างกองไฟนั่นแหละ
เห็นอะไรครับ
เธอบอกว่าเห็นเป็นร่างผู้หญิง ผมยาวๆรุงรัง ยืนอยู่ข้างหลังหมอคุณไสยเลยค่ะ
โห ขนลุกเลย
แอนตกใจสุดขีดเลยค่ะ กรีดออกมาเลย กลัวมาก แต่หมอคุณไสยกลับหันมามองหน้าดุดุหน่อยแล้วก็สั่งเสียงดังเลยว่า อย่าหยุดสวดตามข้าทำต่อไปมันกำลังจะสำเร็จแล้ว
โอ้โห สถานการณ์ตึงเครียดมาก ครับ การใช้หุ่นจำลองทำพิธีแบบนี้เนี่ย มันก็คล้ายๆกับความเชื่อเรื่องวูดูเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ คือเชื่อว่าทำอะไรกับหุ่น มันก็จะส่งผลถึงคนจริง ๆ ได้ ส่วนการปรากฏตัวของเงาผู้หญิง ผมยาวตาแดงก่ำนั้นน่ะ ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก
ค่ะ
อาจจะเป็นวิญญาณร้ายที่ถูกเรียกมา หรืออาจจะเป็นตัวแทนของคำสาปหรือความแค้นนั้นก็ได้นะคะ
ฮะหลังจากคืนนั้นผ่านไปพิธีก็เหมือนจะจบลงนะครับ และผลของมันก็เริ่มปรากฏให้เห็นจริง ๆ ในเวลาไม่นานเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เอกกับเม จากที่เคยแบบรักกันดี หรืออาจจะระหองระแหงบ้าง ก็กลายเป็นทะเลาะกันรุนแรงขึ้นทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ เริ่มจากทะเลาะกันก่อน ใช่ค่ะ หาเรื่องทะเลาะกันได้ตลอดเวลาเลย แล้วจากนั้นไม่นานเอกก็เริ่มป่วย
ป่วย
ใช่ค่ะ ป่วยแบบแปลกๆ หาสาเหตุไม่ได้ หมอปัจจุบันก็ตรวจไม่เจอว่าเป็นอะไร ร่างกายก็ผอมลงๆทรุดโทรมลงเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรกัดกินข้างใน รักษาไงก็ไม่หาย
โห อาการน่ากลัวนะนั่น
ส่วนเมย์นะคะ ก็เจอเรื่องแปลกๆเหมือนกัน คือจะชอบบ่นกับคนรอบข้างว่า รู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแว่วๆ ตามหลอกหลอนอยู่เรื่อยๆ บางทีก็กรีดออกมาดังๆ โดยไม่มีเหตุผล จนคนอื่นคิดว่า เธอเริ่มจะแบบสติไม่ดีแล้ว
โดนทั้งคู่เลยทั้งกายทั้งใจ
ใช่ค่ะ แล้วชะตากรรมของทั้งคู่ก็จบลงแบบน่าเศร้ามาก คือในที่สุดเมย์ก็เสียชีวิตกระทันหันที่บ้านตัวเอง
ครับ
มีคนลือกันว่าสภาพศพที่เจอเนี่ยมันน่ากลัวมาก เกินกว่าจะบรรยายได้
โห
ส่วนเอกหลังจากเมย์ตายไปไม่นาน อาการป่วยก็ทรุดหนักลงเร็วมาก แล้วก็เสียชีวิตตามไปติดๆกันเลยค่ะ
โอ้โห จบแบบน่าสลดเลย ผลลัพธ์มันออกมาตรงกับคำประกาศของหมอคุณไสยตอนทำพิธีเป๊ะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
คือต้องพรากจากกันด้วยความทุกข์ทรมาน ซึ่งก็เกิดทั้งกับร่างกายของเอกแล้วก็จิตใจของเมย์
นั่นสิคะ ฟังดูเหมือนเรื่องมันน่าจะจบแค่นี้ใช่ไหมคะ เอกกับเมย์ก็ตายไปแล้ว
ครับผม
แต่เปล่าเลยค่ะ จุดที่แบบพีคสุดๆ น่าขนลุกสุดๆ ของเรื่องนี้มันอยู่หลังจากนั้น
ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ เพราะหลังจากที่เอกกับเมย์ตายไปแล้ว ปรากฏว่าแอนคนที่ไปทำพิธีนี่แหละค่ะ
ครับ
กลับกลายเป็นคนที่ต้องเจอเรื่องสยองขวัญซะเอง
อ้าว โดนเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แอนเล่าว่าเธอเริ่มโดนหลอกหลอน โดยเงาผู้หญิงผมยาวตาแดงก่ำคนเดิมเลย คนเดียวกับที่เห็นในคืนทำพิธีนั่นแหละค่ะ
โห ไม่น่าเชื่อ
ทุกคืนก่อนนอนนะคะ แอนจะเห็นเงาร่างนั้น ยืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงมุมห้อง จ้องมาที่เธอด้วยตาสีเลือดคู่นั้น
ทุกคืนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ บางคืนก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เย็นๆ ดังอยู่ข้างหูเลย พูดซ้ำๆว่า กระซิบมึงหนีไม่พ้นแล้ว
โอ้ย ขนลุกเลยครับ อันนี้เป็นจุดหักมุมที่น่ากลัวจริง ๆ แล้วก็เป็นพล็อตที่เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ ในเรื่องเล่าแนวนี้
ค่ะ
ที่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ผลของคำสาปหรือพลังงานไม่ดีที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ย มันไม่จบแค่เป้าหมาย แต่มันย้อนกลับมาหาคนที่เริ่มเรื่องเอง
ใช่เลยค่ะ น่ากลัวมาก นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพิธีสาปส่งรักสามเส้านะคะ เป็นโศกนาฏกรรมจริง ๆ ที่เริ่มจากรักกลายเป็นแค้น แล้วก็ไปยุ่งกับมนต์ดำ
ครับผม
เรื่องนี้ก็เหมือนเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะว่า พอความรักมันมีความแค้นเข้ามาปน แล้วไปพุ่งผ่านสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย ผลลัพธ์มันอาจจะน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลย
ครับ เหมือนมนต์ดำมันไม่เคยปราณีใครจริง
ค่ะ เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามหรือแง่คิดไว้นะคะว่า บางทีการที่เราไปเล่นกับความรู้สึกคนอื่น การหักหลังเนี่ยมันสร้างความแค้นที่ฝังลึกได้จริงๆ
ๆ ครับ
และพอความแค้นนั้นมันถูกปลดปล่อยออกมาด้วยวิธีผิดๆแบบนี้ มันก็อาจจะย้อนกลับมาหาตัวเราเอง ไม่จบไม่สิ้นเหมือนที่แอนเจอ
ครับ พลังของเรื่องเล่าแบบนี้นี่มันน่ากลัวนะครับ มันไปกระตุ้นความกลัวลึกๆ ในใจคนเราได้เลย ทั้งเรื่องผลของการกระทำเรื่องการแก้แค้นที่ไม่จบสิ้น อำนาจลึกลับที่ควบคุมไม่ได้
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามไว้เหมือนกันนะ ว่าจริง ๆ แล้วไอ้สิ่งที่ตามหลอกหลอนแอนอยู่เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วราคาที่แอนต้องจ่ายจริง ๆสำหรับการแก้แค้นครั้งนี้คืออะไร
นั่นสิคะคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ราคาของความแค้นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วจะมีใครสักคนไหมที่จะหนีรอดจากผลของการไปยุ่งเกี่ยวกับมนต์ดำแบบนี้ได้จริงๆ
ครับ
กระซิบ หรือบางทีอาจจะไม่มีวันหนีพ้นไปได้เลย